สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง รายการ PeaceBeWithYou สันติสุขอยู่กับคุณ ซึ่งผลิตรายการโดยสื่อมวลชนเสียงสันติ กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกแล้วนะคะ PeaceBeWithYou เป็นรายการที่ส่งมอบสันติสุขของพระคริสต์ผ่านเสียงเพลง ถ้อยคำหนุนใจ และถ้อยคำแห่งความหวังให้กับคุณผู้ฟัง ที่กำลังดำเนินชีวิตในช่วงสถานการณ์ การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส หรือโควิด สิบเก้า ค่ะ ดิฉัน ดอกเตอร์จริยาสอนมยุรา จะอยู่ตรงนี้กับคุณผู้ฟัง สามสิบ นาทีโดยประมาณนะคะ โดยจะนำเสนอข้อคิดคำแนะนำในการดำเนินชีวิต ท่ามกลางสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ที่จะช่วยให้คุณผู้ฟังรู้สึกผ่อนคลายความตึงเครียดไปได้บ้างค่ะ และในช่วงบุคคลแห่งสันติสุข Person of Peace คุณผู้ฟังจะได้รับฟังประสบการณ์ ความเชื่อ ความวางใจในพระเจ้า และการช่วยเหลือของพระองค์ จากคริสตชนต่างสาขาอาชีพ ทั้งที่เป็นผู้นำและเป็นสมาชิกทั่วไปค่ะ คุณผู้ฟังคะ ทุกวันเป็นวันที่พระเจ้าทรงตั้งไว้ให้เราค่ะ ให้เราชื่นชมยินดีกับสรรพสิ่งทั้งหลายที่พระองค์ทรงสร้าง ทรงจัดเตรียมและประทานให้เรา ขอให้วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งนะคะ ที่เราจะดำเนินชีวิตด้วยหัวใจแห่งการขอบพระคุณ และเป็นอีกวันหนึ่งที่เราจะมีสันติสุขในใจ ไม่วิตกกังวลกับสิ่งใดๆ ไม่กลัวกับเหตุการณ์ที่ยังมาไม่ถึงค่ะ หากเรากำลังแบกภาระมากมายไว้อยู่คนเดียว ทำให้ชีวิตต้องเผชิญกับความกลัว ความกังวล และความกระวนกระวาย ขาดความชื่นชมยินดี ขาดสันติสุขในใจ ให้เรานำภาระของเรามอบแก่องค์พระผู้เป็นเจ้า ด้วยการอธิษฐานค่ะ เมื่อเราได้วางภาระลง เราก็ได้ละความกระวนกระวายของเราไว้กับพระองค์ค่ะ พระเยซูคริสต์ทรงรักและห่วงใยเราทุกคนค่ะ พระองค์จะทรงแบกรับสิ่งต่างๆไว้แทนเรา เราจะไม่เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้ากับภาระหนักที่แบกไว้อีกต่อไปค่ะ วันนี้เราจะมาฟังเรื่องราวการแบ่งปันผลกระทบจากโควิด สิบเก้า จากบุคคลแห่งสันติสุข Person of Peace ของเรากันค่ะ คุณธัญลักษณ์สากูดค่ะ คุณธัญลักษณ์เป็นผู้ดูแลโครงการ Help Me ค่ะ เป็นเพื่อนที่ปรึกษาออนไลน์ จากมูลนิธิ For Freedom International จังหวัดภูเก็ตค่ะ เราจะไปฟังเรื่องราวและการดำเนินชีวิตของคุณธัญลักษณ์ ท่ามกลางสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในช่วงหน้ากันนะคะ ช่วงนี้รับฟังเพลงกันก่อนค่ะ
ข้ารักพระองค์พระเจ้าของข้า และอยากจะรักพระองค์มากกว่า ข้าอยากจะรักจนสุดความคิดและวิญญาณชีวิตข้าต้องการ ขอได้รักพระองค์ โปรดนำให้รักพระองค์มากกว่า มากกว่าสิ่งใดในชีวิตข้า ทุกสิ่งที่ข้ามีเป็นเพียงของที่ชั่วคราวแต่ความรักของพระเจ้า นั้นมันคง ยืนนาน เพราะรักวิเศษชนี้ ไม่มีในผู้อื่นมีเพียงในรัก ขององค์พระเจ้าเท่านั้นขอทรงโปรดสอนหัวใจว่ารักที่แท้เป็นเช่นไร รักเหมือนดังพระองค์ เพื่อข้าจะรักพระองค์มากกว่า มากกว่าสิ่งใดในชีวิตข้า ทุกสิ่งที่ข้ามีเป็นเพียงของที่ชั่วคราวแต่ความรักของพระเจ้า นั้นมันคง ยืนนาน เพราะรักวิเศษชนี้ ไม่มีในผู้อื่นมีเพียงในรัก ขององค์พระเจ้าเท่านั้นขอทรงโปรดสอนหัวใจว่ารักที่แท้เป็นเช่นไร รักเหมือนดังพระองค์ เพื่อข้าจะรักพระองค์มากกว่า มากกว่าสิ่งใดในชีวิตข้า ทุกสิ่งที่ข้ามีเป็นเพียงของที่ชั่วคราวแต่ความรักของพระเจ้า นั้นมันคง ยืนนาน ให้โลกนี้ได้รู้จักกับความรักที่คงมั่นรักแท้ใน พระองค์
My peace I give unto you. It's a peace.
คุณผู้ฟังคะ บุคคลแห่งสันติสุข Person of Peace ของเราในวันนี้ คุณธัญลักษณ์สากูดค่ะ ให้เราไปทำความรู้จักคุณธัญลักษณ์ผ่านประวัติโดยย่อกันค่ะ ชีวิตในพระคริสต์ของคุณธัญลักษณ์สากูดนั้น มารับเชื่อในพระเยซูคริสต์เป็นผู้ทรงนำทางของชีวิตในภายหลังนะคะ พระเจ้าได้ทรงเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณธัญลักษณ์ให้มีความสุขมีสันติสุขมากขึ้น มีความเชื่อและมีความวางใจในพระเยซูคริสต์อย่างแท้จริงค่ะ ด้านการศึกษา คุณธัญลักษณ์จบระดับปริญญาตรี คณะมนุษยศาสตร์ สาขาภาษาอังกฤษ จากมหาวิทยาลัยทักษิณ จังหวัดสงขลาค่ะคุณผู้ฟัง และจบระดับปริญญาโท Master of Christian Studies เอ็ม ซี เอส ค่ะ จากพระคริสตธรรมกรุงเทพค่ะ ส่วนด้านประสบการณ์การทำงาน เคยเป็นผู้สื่อข่าวที่ The Phuket News นะคะ มากกว่า แปด ปีค่ะ ตำแหน่งงานปัจจุบันเป็นผู้ประสานงานดูแลโครงการ Help Me ค่ะ เพื่อนที่ปรึกษาออนไลน์ที่มูลนิธิ เอฟ เอฟ ไอ ค่ะ หรือ For Freedom International จังหวัดภูเก็ตค่ะคุณผู้ฟัง ให้เราไปฟังกันค่ะว่า คุณธัญลักษณ์สากูดได้รับผลกระทบในด้านใดบ้างในช่วงสถานการณ์โควิด ไปฟังกันนะคะในช่วงบุคคลแห่งสันติสุข Person of Peace ค่ะ
ช่วงบุคคลแห่งสันติสุข
My peace I give unto you. It's a peace that the world cannot give.
ค่ะ อย่างแรกก็คงจะเป็นเรื่องเอ่อความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนนะคะ เพราะว่าคงจะเหงาน่าดูถ้าเราไม่ได้ไปเจอเพื่อนในทุกๆสัปดาห์เนาะ หรือเอาพูดง่ายๆก็คือไม่ได้เจอเพื่อนเกือบทุกวันนั่นเองนะคะ พอมีโควิดก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่จังหวัดภูเก็ตเนี่ยต้องปิดระหว่างตำบลค่ะ ขับไปที่ไหนก็ขับไปหาเพื่อนได้ยากมากค่ะ ก็จะเจอคนอื่นก่อน เราก็เลยต้องกักตัวอยู่ที่บ้านค่ะ ถ้าเป็นเรื่องงานแน่นอนค่ะ ส่งผลกระทบ เพราะว่าในงานที่เราทำก็เป็นบริษัทเอกชนเนาะ การที่เราจะสื่อสารกับคนหรือออกไปคุยกับลูกค้าหรือไปหาข้อมูลข่าวข้อมูลต่างๆเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ยากมากค่ะ เพราะว่าไปก็จะเสี่ยงแล้วก็ ถูกจำกัดพื้นที่ด้วย แล้วก็ในส่วนของการรับใช้ในคริสตจักรก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่ง่ายสักเท่าไหร่ เพราะช่วงแรกของการที่มีภาวะโควิดเนี่ยก็เป็นการปรับตัวค่อนข้างยากพอสมควรค่ะ แต่ว่าเราก็พยายามสื่อสารกันผ่านทางอื่น แต่ในการสื่อสารผ่านทางอื่นก็คือทางแชททางออนไลน์ แต่ว่ามันก็ไม่เท่ากับการเจอต่อหน้าใช่ไหมคะ ปกติแล้วเวลาเรามีกลุ่มแบบกลุ่ม home church หรือว่าเวลาเรากินข้าวเจอกันในทุกสัปดาห์ค่ะ พอมีโควิดก็เจอกันยากขึ้น เพราะว่าถูกจำกัดจำนวนไม่ให้มีการอยู่ด้วยกันเกินห้าคน บางทีเราก็ไปหากันได้ยากมากขึ้น ก็ไม่รู้ว่าจะกินข้าวด้วยกันยังไง มันก็ทำให้ความคิดถึงเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมอะค่ะ แล้วทำให้การสามัคคีธรรมการแบ่งปันมันก็ลดน้อยลงไปด้วยค่ะ
คุณผู้ฟังคะ เป็นอย่างไรบ้างคะกับเรื่องราวที่คุณธัญลักษณ์สากูตได้เล่า ได้แบ่งปันให้เราฟัง เกี่ยวกับวิกฤตโควิดที่ได้รับผลกระทบโดยตรง เชื่อว่าก็คงจะช่วยทำให้คุณผู้ฟังได้คลายความทุกข์ความหนักใจในการดำเนินชีวิตที่ยากลำบากไปได้บ้างนะคะว่าอย่างน้อยๆคุณผู้ฟังก็ได้ฟังเรื่องราวโดยตรงจากผู้อื่นที่ได้รับผลกระทบเช่นกันค่ะ คุณผู้ฟังคะโควิด สิบเก้า ไม่เพียงแต่ทำให้เรามีปัญหาด้านสุขภาพด้านการเจ็บป่วยค่ะ ยังมีด้านเศรษฐกิจด้านการเงินและอีกหลายๆด้านตามมาค่ะ ซึ่งส่งผลทำให้การดำเนินชีวิตของเรานั้นต้องปรับต้องเปลี่ยนค่ะ ช่วงนี้ให้เราไปฟังกันค่ะว่า จากผลกระทบของโควิด สิบเก้า ซึ่งทำให้เกิดจุดเปลี่ยนของการดำเนินชีวิตในหลายด้านด้วยกันนั้น คุณธัญลักษณ์สากูตมีการปรับตัวปรับเปลี่ยนการดำเนินชีวิตด้านใดบ้างและอย่างไร
ค่ะ ถ้าในเรื่องของการงานนะคะ ในส่วนนี้พอเราได้รับผลกระทบจากการทำงาน มันก็จะมีผลต่อรายได้เนาะ สิ่งที่เราต้องทำก็คืออาจจะหาอะไรทำเพิ่มเติมเล็กๆน้อยๆ อย่างเช่นทำขนมขายมากขึ้น หรือว่าประหยัดในส่วนของรายจ่ายของเราให้เราแบบว่าใช้จ่ายน้อยลง กินประหยัดมากขึ้น ก็จะเป็นส่วนที่มะม่วงอ่ะใช้วิธีนี้ในการแก้ไขปัญหาค่ะ แล้วก็ในการที่แก้ไขปัญหาในเชิงการรับใช้พระเจ้าในคริสตจักร เราก็พยายามที่จะวิดีโอคอลเราจะทำวิดีโอคอลให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะ ถามไถ่พูดคุยกันมากขึ้น แต่ว่าถ้ามีพี่น้องคนไหนที่อยู่ใกล้ในที่เราอยู่นะคะ อย่างเช่นในพื้นที่ที่ตำบลเดียวกัน เราก็ไปเจอกันคุยกันมากขึ้นค่ะก็ตอนนั้นพอเราไปโบสถ์ค่อนข้างยาก สิ่งที่ทำก็คือทำคริสตจักรออนไลน์ค่ะ ก็คือเป็นการใช้สื่อโซเชียลมีเดียในการเข้าถึงพี่น้องได้ ในการการนมัสการการฟังคำเทศนาค่ะส่วนนั้นก็เราจำเป็นจะต้องพูดคุยกับพี่น้องให้มาเข้าโบสถ์ออนไลน์กันค่ะนั่นก็เป็นส่วนหนึ่งในการแก้ปัญหาหลักๆเลยนะคะแต่ว่ามีส่วนที่เราใส่ใจมากขึ้นก็คือการที่เราจะพูดคุยกับพี่น้องคริสเตียนด้วยกันเพื่อที่จะเพิ่มเติมความเชื่อให้กับพวกเขาในช่วงเวลาที่มันยากต่อการเจอหน้ากันก็คือโทรศัพท์หากันหรือว่าพูดคุยกันทางวิดีโอคอลค่ะ
คุณผู้ฟังคะ ช่วงนี้ไปฟังประสบการณ์จากผู้คนทั่วไปที่ดำเนินชีวิตสู้วิกฤตไปกับเราค่ะ ไปฟังกันค่ะว่าพวกเขาเหล่านั้นต้องเผชิญกับเรื่องใดบ้าง และมีวิธีการในการแก้ปัญหา หรือหาทางออกให้กับชีวิตได้หรือไม่อย่างไร ไปฟังกันค่ะในช่วงเล่าสู่กันฟังค่ะ
ช่วงเล่าสู่กันฟัง
ผลกระทบที่ได้รับจากโควิด สิบเก้า คือ การขาดรายได้และเกิดภาวะเครียด เนื่องด้วยถูกเลิกจ้างงาน และไม่สามารถมีรายได้เข้ามา จึงเกิดความเครียด เพราะเนื่องจากมีรายจ่ายทุกวัน และมากไปกว่านั้นคือ หลายๆ บริษัทกิจการต่างๆ หลายๆ กิจการต้องปิดตัวลง และส่งผลทำให้เกิดการหางานยากมากขึ้นค่ะ
ผลกระทบที่ได้รับนะครับก็ไม่ได้ไปโรงเรียนนะครับ การศึกษาก็ด้อยลงนะครับ พอเราเรียนที่บ้านนะครับ ก็ต่างจากไปโรงเรียนนะครับ แล้วก็พอที่บ้านติดโควิด ก็ผลกระทบคือการทำงานที่บ้านก็ต้องหยุดไปแล้วครับ ก็ขาดรายได้ไปพอสมควรครับ การจัดการกับความสุขนะครับ เราก็อาจจะไปเล่นดนตรีหรือว่าเล่นกีฬาแล้วแต่ที่เราชอบหรือเราถนัดนะครับผมที่ไม่เดือดร้อนใครด้วยนะครับ ถ้าเราทำแล้วมีความสุขก็นั่นแหละครับความสุขครับ
ได้รับผลกระทบต่อการเรียน เพราะนักเรียนและอาจารย์ไม่สามารถเข้าถึงและสอนในห้องเรียนได้ ทำให้นักเรียนในหลาย ๆ ประเภทเข้าถึงการเรียนไม่เต็มร้อย และอีกอย่างคือเศรษฐกิจย่ำแย่ การจัดการคือ ควรทำการยอมรับและเข้าใจต่อไวรัสหรือโรคในครั้งนี้
สันติสุขอยู่กับคุณ PeaceBeWithYou.
คุณผู้ฟังคะ เราอยู่ในโลกของการเปลี่ยนแปลง บางครั้งต้องเผชิญกับความกลัวและความสับสน ด้วยความอ่อนแอของตัวเรา ทำให้เราดำเนินชีวิตในทางที่ไม่ถูกต้อง ไม่เหมาะสม ผิดพลาด ขอพระเจ้าทรงสถิตกับเราทุกคน เพื่อคอยช่วยเหลือและนำทางเรา พระองค์ทรงเป็นผู้นำที่เราไว้วางใจ ให้พระองค์เป็นผู้กำหนดเส้นทางชีวิตของเราค่ะ เพื่อเราจะก้าวเดินไปข้างหน้าอย่างปลอดภัยค่ะ ช่วงนี้ให้เราไปฟังกันนะคะว่า คุณธัญลักษณ์สากูตมีวิธีจัดการกับตัวเอง มีวิธีคิดให้กับตัวเอง มีความรู้สึกดีๆ ยังมีความชื่นชมยินดีและมีสันติสุขในใจได้ แม้จะต้องอยู่ในสถานการณ์โควิดก็ตาม ไปฟังกันค่ะ
ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ เราก็คงต้องหาคนคุยเนาะ เพราะว่าบางทีการที่เราแยกตัวออกมาจากคนอื่น หรือว่าสถานการณ์ทำให้เราเนี่ยไม่สามารถใกล้ชิดเหมือนอย่างที่เราเคยทำได้ เราก็ต้องหาใครสักคนหนึ่งที่คอยรับฟังเราเข้าใจเรานะคะ อย่างมะม่วงเองเนี่ยก็จะมีเพื่อนสนิทที่จะคอยคุยระบายความในใจ หรือว่าพูดคุยถามไถ่กันนะคะ แต่ในบางกรณีเนี่ยเป็นบางช่วงเวลาที่เราอาจจะรู้สึกเหงาใจ หรือว่าไม่รู้ว่าจะมีเพื่อนที่จะสะดวกรับฟังเราหรือเปล่านะคะสิ่งที่ทำได้ก็คืออธิษฐานกับพระเจ้านะคะ แล้วก็ทุกคนก็สามารถอธิษฐานกับพระเจ้าได้ เวลาแบบมีความรู้สึกที่ไม่ค่อยมั่นคงในใจ หรือว่ามีความรู้สึกที่เราอาจจะเกรงใจที่จะเล่าบางเรื่องให้คนอื่นฟัง แต่ว่าเราก็ยังมีใครสักคนที่รับฟังเรานะคะ ก็คือคนที่เราไว้ใจ ก็สำหรับม่วงเองก็คือพระเจ้านะคะ ที่จะรับฟังเราทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็คนที่เราไว้วางใจก็คือเพื่อนที่ปรึกษาของเราอะค่ะ
ให้สันติสุขครอบครองหัวใจ ไม่คิดกังวลไม่ว่าอะไร ฝากให้พระองค์ให้ทรงดูแลตลอดไป ให้สันติสุขที่เกินเข้าใจ ให้รักพระองค์เต็มล้นภายใน ชื่นชมยินดีเมื่อมีพระองค์คอยห่วงใย ให้คนที่อ่อนล้าจงเข้ามา มารับเอาการเยียวยา คนที่หมดหวังและท้อใจ มารับการเติมให้เต็ม สันติสุขที่เหนือความสุขใดๆทั้งโลกนี้ไม่มีให้แต่ในพระเยซู พระองค์เติมเต็มทุกหัวใจ ให้สันติสุขที่เกินเข้าใจ ให้รักพระองค์เต็มล้นภายใน ชื่นชมยินดีเมื่อมีพระองค์คอยห่วงใย ให้คนที่อ่อนล้า จงเข้ามา มารับเอาการเยียวยา คนที่หมดหวัง และท้อใจ มารับการเติมให้เต็ม สันติสุขที่เหนือ ความสุขใดๆทั้งโลกนี้ไม่มีให้แต่ในพระเยซู พระองค์เติมเต็มทุกหัวใจ สันติสุขที่เหนือ ความสุขใดๆทั้งโลกนี้ไม่มีให้แต่ในพระเยซู พระองค์เติมเต็มทุกหัวใจ
คุณผู้ฟังคะ ตอนนี้เรามาถึงช่วงสุดท้ายของรายการ PeaceBeWithYou แล้วนะคะ ช่วงนี้ให้เราไปฟังถ้อยคำแห่งการหนุนใจ ที่จะส่งผ่านให้คุณผู้ฟังโดยคุณธัญลักษณ์ สากูตค่ะ เชื่อว่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้คุณผู้ฟังที่ดำเนินชีวิตอยู่ในความทุกข์ ความเหนื่อยล้า ได้บอกกับตัวเองว่าชีวิตนี้ยังมีหวัง ได้ดำเนินชีวิตด้วยความหวังในองค์พระผู้เป็นเจ้าค่ะ
ก็อยากจะให้กำลังใจอย่าเพิ่งท้อใจนะคะแล้วก็ไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นมานะคะอย่าลืมว่าเรายังมีใครสักคนหนึ่งรับฟังเราอยู่ไม่ว่าจะเป็นคนที่เป็นเพื่อนสนิทของเราหรือว่าอาจจะเป็นคนที่เป็นพี่น้องคริสเตียนที่เรารู้จักนะคะเพราะว่าทุกคนเนี่ยก็อยากจะมีคนคอยรับฟังมะม่วงอยากเป็นกำลังใจให้นะคะว่าเราก็ไม่ได้เผชิญปัญหาเพียงลำพังนะคะเราก็ยังมีเพื่อนคอยอยู่เคียงข้างและคนหนึ่งที่ให้ความสำคัญกับเรามากจริงๆก็คือพระเจ้านะคะไม่ว่าจะรู้จักพระเจ้าหรืออาจจะยังไม่ได้เป็นคริสเตียนหรือว่าเป็นคริสเตียนแล้วนะคะก็อยากจะบอกว่าพระเจ้ารักเราทุกคนจริงๆค่ะ
คุณผู้ฟังคะ เป็นอย่างไรบ้างคะกับเรื่องราวชีวิตของบุคคลแห่งสันติสุข Person of Peace ของเราในวันนี้ คุณธัญลักษณ์สากูตค่ะ ต้องขอขอบคุณคุณธัญลักษณ์ผู้ดูแลโครงการ Help Me เพื่อนที่ปรึกษาออนไลน์ จากมูลนิธิ For Freedom International จังหวัดภูเก็ตอีกครั้งนะคะ ที่มาร่วมแบ่งปันเรื่องราวเป็นพระพรให้แก่คุณผู้ฟังอย่างมากมายค่ะ คุณผู้ฟังคะ เราอยู่ในโลกนี้ โลกที่เป็นที่พักชั่วคราวค่ะ ซึ่งเราไม่อาจรู้ว่าเราจะอยู่ได้นานอีกเท่าไหร่ ให้เราใช้ชีวิตอย่างมีความหมายที่สุดเท่าที่จะทำได้ มีความสุขกับสิ่งดีๆ ที่พระเจ้าอนุญาตให้เข้ามาในชีวิตของเรา ดำเนินชีวิตที่เต็มไปด้วยโอกาสค่ะ ให้เราดำเนินชีวิตด้วยความอดทน มีสติ และพึ่งพาพระปัญญาจากองค์พระผู้เป็นเจ้า ซึ่งจะทำให้เราเดินในทางที่ถูกต้องค่ะ พระเจ้าจะทรงนำเราอย่างปลอดภัยในวิถีของพระองค์ ให้เราลุกขึ้นและก้าวเดินต่อไปกับพระองค์ค่ะ พระองค์จะทรงช่วยเราให้สำเร็จ ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรทุกท่านนะคะ ให้มีความปิติยินดีในพระพรที่ได้รับ แม้ว่าพระพรบางอย่างอาจจะเล็กน้อย แต่ก็มีคุณค่าของการได้มาค่ะ พระธรรมมัทธิวบทที่ สิบเก้า ข้อที่ ยี่สิบหก ได้หนุนใจเราเกี่ยวกับเรื่องนี้ไว้ว่า ฝ่ายมนุษย์ก็เหลือกำลังที่จะทำได้ แต่พระเจ้าทรงกระทำให้สำเร็จได้ทุกสิ่งค่ะ วันนี้หมดเวลาของรายการสันติสุขอยู่กับคุณ PeaceBeWithYou แล้วนะคะ สำหรับคุณผู้ฟังที่ต้องการรู้เรื่องราวของพระเจ้า พระเยซูคริสต์มากยิ่งขึ้น คุณผู้ฟังสามารถเขียนหรือโทรศัพท์เข้ามาได้เลยนะคะ โดยเขียนแล้วส่งมาที่สื่อมวลชนเสียงสันติ ตู้ปนหนึ่งสามหนึ่ง ปนจเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ ห้าศูนย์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  ส่งมาทางอีเมลก็ได้นะคะ ที่ วี โอ พี แอท voice of peace ดอท โอ อาร์ จี ค่ะ โทรศัพท์เข้ามาก็ได้ที่หมายเลข ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สอง หก ห้า สี่ และหมายเลข ศูนย์ ห้า สาม สอง หก ศูนย์ หก สอง เจ็ด ค่ะ ทีมงานมีหนังสือเล่มเล็กๆและของที่ระลึกน่ารักน่ารักส่งไปให้ทุกท่านเลยนะคะ นอกจากนี้แล้ว ทางเราก็ยังมีบทเรียนมากมายที่คุณผู้ฟังสามารถเรียนทางไปรษณีย์ได้ค่ะ โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะ บทเรียนนี้เป็นหนังสือที่มีความหมายต่อชีวิตและมากด้วยคุณค่าทางปัญญาค่ะ ถ้าคุณผู้ฟังได้อ่านแล้วจะรู้สึกอัศจรรย์ใจค่ะ เรียกได้ว่าเป็นมหัศจรรย์แห่งปัญญาก็ว่าได้นะคะ คุณผู้ฟังคะ ดิฉัน ดอกเตอร์จริยาสอนมยุรา และทีมงานเสียงสันติ ต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อนแล้วนะคะ พบกับเรื่องราวดีๆ และบุคคลแห่งสันติสุข Person of Peace ที่จะส่งถ้อยคำหนุนใจ และเป็นผู้มอบสันติสุขของพระคริสต์ให้กับคุณผู้ฟังในครั้งต่อไปค่ะ ขอสันติสุขดำรงอยู่กับคุณผู้ฟังทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ
ใจที่กระหายและเหนื่อย ใจที่ทนทุกข์ลำบาก ใจที่หมดหวังทุกอย่าง จงเข้ามา ใจที่กระหายและเหนื่อย ใจที่ทนทุกข์ลำบาก ใจที่หมดหวังทุกอย่าง จงเข้ามา พระองค์เป็นน้ำแห่งชีวิต ให้เราดื่มน้ำแห่งชีวิต หล่อเลี้ยงหัวใจ ให้ชีวิตใหม่ แม่น้ำแห่งชีวิต จะรินไหล มาจากใจ ใจที่กระหายและเหนื่อย ใจที่ทนทุกข์ลำบาก ใจที่หมดหวังทุกอย่าง จงเข้ามา พระองค์เป็นน้ำแห่งชีวิต ให้เราดื่มน้ำแห่งชีวิต หล่อเลี้ยงหัวใจ ให้ชีวิตใหม่ แม่น้ำแห่งชีวิต จะ รินไหล มาจากใจ พระองค์เป็นน้ำแห่งชีวิต ให้เราดื่มน้ำแห่งชีวิต หล่อเลี้ยงหัวใจ ให้ชีวิตใหม่ แม่น้ำแห่งชีวิต จะรินไหล แม่น้ำแห่งชีวิต จะรินไหล แม่น้ำแห่งชีวิต จะรินไหล มาจากใจ